คำสั่งกองทัพบ,บกเฉพาะที่770ทับ2525 25. เรื่องเลื่อนชั้นนักเรียนนายสิบประจำปีการศึกษา2524ที่จบการศึกษาชั้นปีที่1ขึ้นชั้นปีที่ 2, 2> เพื่อปฏิบัติตามอนุมัติผู้บัญชาการทหารบกให้ดำเนินการรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคล เข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกหลักสูตร2ปีประจำปีาปี2524โดยให้ดำเนินการฝึกและศึกษาในชั้นปีที่1ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจึงให้นักเรียนนายสิบผู้มีรายชื่อต่อไปนี้เลื่อนชั้นขึ้นรับการฝึกและศึกษาในชั้นปีที่2ณโรงเรียนประจำเหล่าและให้เหล่าสายวิชาการต่างๆที่รับตัวนักเรียนไว้รับผิดชอบในการบังคับบัญชาต่อไปเหล่าทหารราบจำนวน627คนทั้งนี้ตั้งแต่ 1>, 1พฤษภาคม2525เป็นต้นไปและให้ได้รับเงินเดือนพลทหารกองประจำการชั้น6 570บาทการเบริกจ่ายและให้ได้รับเงินเดือนเครื่องแต่งกายและเครื่องนอนในระหว่างรับการฝึกในชั้นปีที่2นี้ให้เหล่าสายวิชาการเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการสั่งณวันที่16กรกฎาคม2525รับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกลงชื่อ พลโทวิสิษฐ์พรวงศ์ไทยเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเหล่าทหารราบโดยมีโรงเรียนทหารราบเป็นหน่วยบังคับบัญชามีพลตรีประสิทธิ์วรเนตรเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนทหารราบซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยขึ้นตรงมีกรมนัก,กเรียนนายสิบทหารราบพันเอกชัยยะพุทธิมงคลเป็นผู้บังคับการกรมนักเรียนกองพันนักเรียนนายสิบทหารราบม,มีพันโทโนพดลวันนโนไทย เป็นผู้บังคับกองพันพนักเรียนนายติบทหารราบ,าบซึ่งมีหน่วยขึ้นตรงประกอบไปด้วยกองร้อยนักเรียนนายสิบทหารราบจำนวน4กองร้อยประกอบด้วยกองร้อยนักเรียนนายสิบทหารราบที่1โดยมีพันตรีบุญยศาเอีย่ยมเป็นผู้บังคับกองร,อร้อยสิบ,บทหารราบที่สองมีร้อยเอกบุญสืบกลั่งทูบเป็นผู้บังคับกองร้อยกองร้อยนักเรียนนายสิบทหารราบที่สามมีพันตรีทองสุกกลิ่นจันทร์ เป็นผู้บังคับกองร้อยกองร้อยนักเรียนนายสิททหารราบที่4มีพันตรีปิยะสืบสมานเป็นผู้บังคับกองร้อยและมีนักเรียนนายสิท์เกิดพงแก้วพนาเป็นหัวหน้านักเรียนนายสิททหารราบรุ่นที่14บทับ2525ห 25, ลักสูตร2งปี